หลวงปู่hỏi là cô như thế nào rồi?
Dạ con <clears throat> à, cố gắng công phu đều, mà con không biết là à, cách nào để hỗ trợ cho cái việc mình à, diệt phàm, giảm thiểu phàm để mà tiến tu. Là vì con thấy mình cứ để mình để ý tới nó thì có khi thấy như nó hết, nhưng thực ra nó không có hết, nó cứ tới lui và cảm nhiều khi con cảm giác như mình còn cứ đi loanh quanh, cứ đi loanh quanh, bởi vì không có cái cái việc mà diệt phàm hay là um, quán về các pháp và huyễn đó, mình thấy mình vẫn chưa được cái gì hết đó, cứ đi loanh quanh hoài. Xin uh, thầy dạy cho con cái cách để mà um, nhanh chóng hơn, tiến bộ hơn. Dạ.
เขาบอกว่าเขายังไม่มีความประทับใจกับการภาวนาของเขา เพราะว่าเขายังเห็นว่าเขายังมีกิเลสอยู่ และภาวนามานานแล้ว บางช่วงเขารู้สึกว่าเขาเห็นว่ากิเลสของเขามันเบาเบาเบาลงแล้วเบาลงแล้ว แต่ทำไมยังเห็นมันไม่มีการเจริญไม่มีการพัฒนาเจ้าค่ะ พิจารณาก็มากแต่ยังไม่หมดและเขาไม่รู้ว่าตัวเองเขาต้องช่วยเหลือเขายังไง เขาถามหลวงปู่ว่ามันเป็นอะไรแล้วก็ต้องควรพิจารณาต่อยังไงเจ้าค่ะ
มันความเข้าใจ เราเอาความรู้สึกของเรามาเป็นตัวตั้ง เราไม่ได้เอาคำสอนของผู้เจ้ามาเป็นตัวตั้ง แท้ที่จริง เรารู้ว่าเรามีกิเลส เรารู้ว่ากิเลสมันเบาบาง เราก็รู้ แต่จริงๆแล้ว มันเป็นการที่ไปให้ความสำคัญหรือไปให้ตัวตั้งมันเป็นมาบั่นทอนตัวของเราเอง ว่าเราพัฒนาว่าเราไม่ได้พัฒนาจิตใจของเราไม่มีความเจริญขึ้น ลองกลับมาดูใหม่ที่ว่า ถ้าว่าจิตใจไม่เจริญทำไมรู้จักว่ามีกิเลสนะปัญญาหยาบ ทำไมถึงว่ามีกิเลสเบาบาง ในบางโอกาสในบางเวลา อันนั้นนั่นคือการพัฒนาของใจ ที่มันพัฒนาแล้ว แต่ เราไม่ได้กลับแม่นมาให้ความสำคัญของใจเรา เราไปให้ความสำคัญกับสิ่งรอบด้านข้างนอกภายนอก เราต้องกลับมาหาใจของเรา มาให้ความสำคัญที่ใจของเรา เรารู้จักการวางและยึด ในขณะเดียวกัน แต่เราไปให้ความสำคัญกับของที่เราไปยึด กับของที่เราวางไปแล้ว ลองตั้งข้อสังเกตใหม่ดูว่า อันนี้การที่เราทำความเข้าใจกับผู้ปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ รู้ ว่าตัวเองกิเลสหนาปัญญาหยาบ แล้วใครเป็นคนมาบอกว่ามันกิเลสหนาปัญญาหยาบ ปัญญาใช่ไหม ความรู้แจ้งในสัจธรรมของพระผู้มีพระภาคไปส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม ถึงได้รู้ว่าอันนี้เป็นกิเลส อันนี้เป็นความอยากของกายของใจหรือของสติปัญญา ฉะนั้นจริงๆแล้วเรารู้ แต่ เราไม่ให้ความสำคัญกับความรู้ของเราว่า เราเข้าใจคำสอนของพระเจ้าไปแล้วในระดับหนึ่ง แต่ เราไม่ได้ทำให้มันแจ้งต่อไปในอนาคตข้างหน้า แล้วก็ไปมัวหลงตัวเองว่าตัวเองไม่ไม่มีความรู้ ไปให้ความสำคัญกับตัวเองบั่นทอนตัวเองทำลายตัวเอง ด้วยรูปแบบต่างๆ นั่นคือการทำลายตัวของตัวเอง ทำลายตัวเองแล้วไม่พอ ไปตำหนิคำสั่งสอนของผู้เจ้าอีก ดูที่ว่า พญามารมันรุนแรงขนาดนั้นพญามารมัน มันโหดร้ายขนาดนั้น นี้ถ้าหากเรากลับความรู้สึกใหม่ งานก็คืองาน การมีสติปัญญา ในการทำงานเป็นสิ่งที่โลกต้องการมากมาย คนที่มีสติมีปัญญามีศรัทธามีความเพียร โลกต้องการ ที่จะมาพัฒนา บ้านเมือง ที่จะมาพัฒนาตัวเองและผู้อื่น เป็นสิ่งที่โลกต้องการทั้งหมด แต่เรามีโอกาสได้ทำงาน ก็ว่าเรางานมากเกินไป หรือไม่มีงานทำ จริงๆ คนมีสติปัญญาต่างหากที่จะทำงานได้ แต่เราไปเอาความหลงมาเป็นตัวตั้งทำไม สุดท้ายมามันก็ ก็เลยเกิดมาทั้งทีก็เปล่าประโยชน์ ทั้งๆที่มีธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าอยู่ เต็มโลกเต็มแผ่นดิน แต่เราไม่ได้เอาคำสอนของพระเจ้านั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวของเรา ตัวของเราก็เลย บั่นทอนตัวของเรา ให้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า บัณฑิตนักปราชญ์เขาไม่พึงกระทำที่จะทำแบบนั้น ไม่มาไม่ควรจะมาบั่นทอนตัวของเราเองว่าเราไม่ พัฒนา ว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องคำสอนของพระเจ้าว่าเราไม่มี ความภาคความเพียรว่าเราไม่มีไอ้นู่นไอ้นี่ ถ้าเราไม่รู้ว่าเรามี แต่เราไม่ได้ทำให้มันเจริญขึ้นมา นั้นต่างหาก คำสอนของพระเจ้าก็มีอยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้ว แต่เราไม่พัฒนาให้มันเจริญขึ้นมา ก็เหมือนกับต้นไม้ เรามีหน้าที่ปลูก ส่วนมันจะโตหรือไม่โต เรื่องของมัน เราไม่เคยไปดูแลรักษามันเลย ไม่เคยเอาใจใส่มันเลยว่าให้น้ำยังไงมันถึงจะโต เอามันต้องการแสงแดดบ้างจะเอาแสงแดดระดับไหนมาให้มัน มันต้องการแสงแดดบ้างมันต้องการน้ำบ้างต้องการอากาศบ้าง นั่น เราต่างหากที่เข้าใจการบำรุงรักษาตัวของเราเอง เหมือนกับต้นหมากรากไม้ต่างๆ หรือ ธุรกิจการงานต่างๆเราจะต้องเข้าใจในวิธีการบำรุงรักษา ที่มันถึงจะ เจริญงอกงามขึ้นมา
หลวงปู่bảo rằng là có một cái sự hiểu sai lầm ở đây. Ngài nói rằng là cô để tâm quá mức vào cái hiểu biết của bản thân, và Ngài nói là do còn dính chấp vào nó cho nên là cô tự làm cho bản thân của mình nó phiền muộn. Ngài, Ngài bảo rằng là nếu mà bảo rằng là không có cái sự phát triển, không có cái sự tiến tu thì làm sao biết được là mình Đã uh, dứt mình đã dứt được một số cái phàm và hiện tại nó còn còn cái phàm này. Nếu mà không có cái hiểu biết, không có cái trí tuệ thì làm sao biết được rằng là lúc trước là còn rất là nhiều đầy rẫy cái phàm, bây giờ nó đã giảm bớt, thì tại sao bây giờ lại đi nói rằng là tu mãi mà vẫn chưa có hết được phàm? Đó là bởi vì Ngài nói rằng là còn dính chấp vào cái việc chưa có buông, vào cái trí và những cái việc biết của mình, cho nên là cứ dính mãi, cho nên là Ngài mới nói rằng tự động khiến cho bản thân của mình nó có những cái suy nghĩ nó không có đúng và nó khiến cho bản thân càng ngày càng u sầu hơn. Ngài mới bảo rằng là người tu á, là người phải hiểu rằng là cái cách buông và cách nắm giữ, và cách buông và cách nắm giữ này Ngài bảo phải thực hành đồng lúc với nhau. Nếu như mà không có buông á, thì lúc nào cũng sẽ bị dính chấp vào nó. Và chẳng hạn như Ngài nói rằng là có những thứ nó đến á, còn phải giữ nó thì như thế nào thì mình phải thực hành cho nó đúng cách. Ngài mới nói rằng là tự hỏi bản thân xem ai là người biết bản thân của chúng ta rõ hơn chúng ta, ai là biết được rằng ta đã trừ được một cái số phàm, ai là người biết được rằng ta vẫn còn phàm nhiều, hoặc là ai là người biết được rằng là chúng ta còn đầy rẫy những cái lỗi khác. Cho nên Ngài nói là chỉ có ta mới là người biết, và chúng nói chúng ta đã biết được rằng là mình đã trải qua những cái giai đoạn đó, thì tại sao vẫn còn đây than khóc trách móc rằng là ờ, vẫn còn phàm, vẫn còn chưa buông được, vẫn còn chưa diệt hết phàm, và cho rằng là mình không có cái tiến bộ. Ngài nói rằng là cái đó là sai lầm. Bởi vì sao? Bởi vì uh, không có quay lại và xem xét xem là cái phạm mình đã phạm sai lầm từ cái bước nào. Và Ngài nói rằng là phải chỉnh sửa là cái tư tưởng của bản thân và hiểu biết cho nó rõ ràng hơn nữa. Thì Ngài mới nói rằng là uh, những người, có một số người á, cho rằng là mình có cái hiểu biết nó rộng rãi, hiểu biết nó sâu rộng, hiểu biết nó nhiều, nhưng mà thay vì họ sử dụng cái trí đó để giúp cho đời, giúp cho người á, thì họ lại đi ngược lại với lời dạy của Đức Phật, lời dạy của bậc thầy là họ tự trách và họ ưu sầu cho bản thân. Cho nên Lùng Bồn nhắc đi nhắc lại rằng là đừng có tự uh, xem trọng cái những cái biết của mình quá, và cũng đừng có nắm nó chặt quá.